ความเชื่อ ความแค้น ความรัก ผมให้นิยาม สามคำนี้ กับหนังเรื่อง ฮาลาบาลาป่าจิตหลุดนะครับ หลังจากที่ได้ดูมาแล้วก็ผมว่าเนื้อเรื่องยังไม่ค่อยประติดประต่อเท่าไหร่นะครับ แต่งานที่เด่นของหนังเรื่องนี้ก็เป็นงานด้านภาพนะครับ การสื่อด้วยภาพที่ผมว่าใช้ได้เลยครับ เยี่ยม หนังเรื่องนี้ผมขออนุญาตให้ ห้าเต็มสิบ นะครับ ติดอยู่ตรงเดียวที่เรื่องของ character ของตัวปีศาจครับ ดูแล้วยังไม่ค่อยอินเท่าไหร่ครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ดูแล้วอยากไปเที่ยวป่า ฮาลาบาลาดูสักครั้งครับ ยิ่งต้องการมากก็จะยิ่งเสียมาก อับราฮัมลินคอล์น